รู้สึกว่าเพิ่นให้ความสำคัญกับชุมชนด่านเหนือของเฮาพอสมควร
สวัสดีครับพี่น้องที่เคารพรักทุกคนนะครับเมื่อนี้เป็นบุญกฐินของชุมชนบ้านด่านเหนือ
ทุกบ้าน ทุกตำบลเอ่อทุกชุมชนในตำบลเฮานี่ก็รู้สึกว่าเพิ่นให้ความสำคัญกับชุมชนด่านเหนือของเฮาพอสมควร
บังเอิญเมื่อนี้ มีมาตรการในการ ป้องกันในการ
ผมเอง
โควิดนะครับขออนุญาตปิดหน้านั่นนึงครับขออนุญาตปิดหน้า
ก็ จะได้ขอขอบคุณขอบคุณพี่น้อง เอ่อคนงามหมู่หนึ่ง
ครับ
เป็นโดยการนำของคุณพ่อเหรียญทอง
กับผมคุณครูเกรียงไกรงามเสน่ห์นะครับที่ขอแนะนำว่างานกฐินในมื้อนี้จัดขึ้นในวันที่สามสิบสามสิบเอ็ดของของมื้อนี้
เสสถิต ก็ได้นำ ปัจจัยชัยทานต่างๆมาร่วมบริจาคเป็นเจ้าภาพในคราวนี้ก็ขอให้ท่าน
ก็เลยร่วมด้วยชุมชนกับ
ในชุมชนของท่านมีแต่ความสุขความเจริญ
ด้านเหนือของเฮานี่นะครับ ว่ามันมีความจังได
ตลอดปลอดภัยไปทั้งไหนเลยพบปัญหาไม่ได้พลาดหายให้ชุมชนของท่านมีแต่ความสุขความเจริญตลอดไป
ขอขอขอเรียนเชิญขอขอกล้องเข้ามานิดนึงครับก็ครับ ครับ
ท่านคุณพ่อ
นี่คือจุดประสงค์เฮาที่ที่เฮ็ดงานตรงจุดนี้ก็คือเฮาเฮาเฮาสิมีคณะกรรมการครับคณะกรรมการเพิ่นก็อยู่อยู่นำกันอยู่นี่ครับ
เหรียญทองเศรษฐกิจชุมชนคนงามหมู่หนึ่งครับ
คณะคุณครูสันติคุณพ่อสวัสดิ์คุณพ่อสุวิทย์อาจารย์สันติแล้วก็ คุณพ่อ ผมมาครับหงสีเมืองนะครับ แล้วก็เฮาเฮาสิมีตรงจุดนี้นะครับ
ครับ ขอขอบคุณขอบคุณครับ
ก็ก็นี่คือเฮาเฮ็ดขึ้นมาตรงจุดนี้นะครับเบิ่งกองกฐินที่เฮาที่เฮาเข้ามาตรงจุดนี้นะครับ
คนได้ เพื่อ ชุมชนของเฮาก็คือโน
กองกฐินเข้ามาตรงจุดนี้เฮาเฮาเฮาสิมี
เช้า
ทุกสิ่งทุกอย่างที่เฮาร่วมด้วยช่วยกันกับพ่อแม่พี่น้องเฮาอยู่อยู่นี่
ทางวิดีโอ ท่านจะไปลง YouTube
มีอุปกรณ์ทุกสิ่งทุกอย่างมีหมอกมีหมอนมีเบิดทุกอย่างนะครับอยู่อยู่ในนี่
หรืออย่างต่างๆของเพิ่น เพิ่นก็บ่ได้เรียกร้องหยังเฮ็ดเพื่อชุมชน
ว่ามันมันมันหลายหลายสิ่งหลายอย่างที่เฮาที่ที่
ขอ ขอบคุณ ให้เจริญในหน้าที่การงานสิ่งทุกอย่างคือเป็น
ที่บรรยายมาได้นะครับ มีคุณคุณแม่ ต่างๆที่มาอยู่นี่
เศร้าอะไร
แล้วก็หลังๆมาก็มี
บอกเป็นหยัง
ข้างข้างโน้นก็สิมีคนที่มาซอยงานเฮาอยู่อยู่ตลอดเวลา
สำหรับคณะกรรมการ
นะครับ
ลงรายละเอียดเฮ็ดดีๆเด้ออย่าให้ผู้อ่านผิดกันผู้อ่านผิดมันสิแก้ยาก ครับ
ครับ
เพราะว่า เออ
นี่แหละคือสิ่งสิ่งที่สามัคคีของของชุมชนของเฮานะครับ
นะ มันสิ มันสิไล่แม่ครับ
มันสิมีของชุมชนของเฮา
ลงรายละเอียดให้เรียบร้อย
เฮาสิมีตั้งกองตั้ง
พี่น้องที่ชุมชนมาร่วมเป็นเจ้าภาพในข้าวครั้งนี้ก็ถือว่า
ตั้งโรงทานให้พี่น้องเฮากิน ในในสภาพนี้ คุณแม่อ๋อสวัสดีครับคุณแม่ครับ
เป็นบุญบารมีของชุมชนด่านเหนือของเฮา
อ่ากินกินให้เต็มที่
ที่
นะครับมันมันสิมีเป็นสิล่ะครับไปพุ่นก็สิมีเครื่องเสียงมี เอ่อโรงทานโรงทานอยู่ข้างหลังครับโรงทานอยู่อยู่อยู่ตรงจุดนั้นนะครับโรงทานอยู่ตรงตรงตรงจุดนั้นนะครับอ่าผมพาไปเบิ่งโรงทานอ่ะ
อ่าช่วงนี้ก็อดเสียงประทางเก๊กยี่สิบเปิดเพลงเบาๆจนกว่าสิถึงเวลา ที่เขากำหนดไว้ก็คือเวลา
อันนี้คือคือคือสิเขาสิเขาลงท่านของเขา
สิบห้านาฬิกา
อ่ะเชิญเชิญลงท่านของกฐินสามัคคีของเขาครับ
สิบห้านาฬิกาก็ เขาไปแห่ไป
ฮัลโหล
พัทยาใสเพราะว่ากับผมก็ได้คุยกับ
สวัสดีครับสวัสดีสวัสดีทุกคนครับ
คณะชุมชนแล้ว
สวัสดีสวัสดี
ก็คือแห่ตามพัทยาใสพี่น้องในชุมชนของเฮากับลูกกับหลาน
อันนี้คือคือลงท่านลงท่านของเขา มีพี่น้องมาซอย ปูปลาหาเสือกันกินกินน้ำกันนะครับอยู่นี่
ก็จะได้ แห่องค์มหากฐินรอบหมู่บ้าน
ครับโอเค อ้าวมีหยังเขากินมันนี่เอาพ่อพ่อมีบ่เอา
แล้วก็หลังจากนั้นเขาก็จะได้
อ่ะสวัสดีครับแม่ครัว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 แม่ครั่ว
แห กฐินรอบบ้านเช็ด
อ่าแม่ครัวเด้อ นี่คือแม่บ้านที่ที่เน้นหนักที่สุดคือคือคนนี้
คือพระพุทธมนต์
นะ
ที่
ขอบขอบคุณหลายขอบคุณหลาย
มหากฐินของเฮา
โอ้ยขอบคุณหลายแม่ครับแม่ครับแม่ครับ
ทราบ
เออโอเคโอเค
ถามถามข้าวเดียว
เออ
คร่าวๆเพราะว่าผมก็ได้เป็น
แม่น
เอาโอเคโอเคนะ
แม่ก็สิถามว่าโรงเรียนเปิด
ประชาสัมพันธ์ไปหลาย
เปิดวันที่สิบสองครับแม่คุณแม่
ค่ะ
ช่วยได้ก็ช่วย
เออโอเคโอเค
ความสะอาด
ครับ
เออเออเด็กยังทำข้อสอบอ้าว
บ่เป็นหยัง
ไปข้างหลังมันสิเป็นสินะ
เขาก็เฮ็ดตามสถานการณ์
อ่าสดสด สดสวัสดีครับ
สถานการณ์มันเกิดมาจังใดเขาก็ต้องเฮ็ดไปตาม
สวัสดีละสวัสดีละ เออนี่นี่คือพ่อบ้านที่ดีสุดนี่มีมีกับข้าวกับน้ำกิน
ทางการเพิ่นก็ได้สั่งมาแต่ว่าเขาไปแต่จังใดก็เลย
นะครับเนาะ โอ้ยยิ้มยิ้มใส่กล้องนะยิ้มใส่กล้องนะ
ก็ประชาสัมพันธ์ให้พี่น้อง
นี่แหละครับ เป็นทุกที่แหละครับ
ต่างถิ่น
สามัคคีกันเสือเขียวเสือเขียวเสือเขียว
ทางไกลและทางใกล้ ทราบว่าสถานการณ์ในชุมชนของเขาแต่ว่าเป็นหยังทางการเขาก็ให้อนุมัติ
สามัคคีกันเห็นว่าสามัคคีกันเอาสามัคคีกันซึ่งกันด้วยกัน เออสาสาสามัคคีกัน ครับ
ให้อยู่แต่ว่าอย่าให้มันเกินขอบเขต
นี่คือ
ทางราชการกำหนดไว้
กติกาของเขา
เขาก็ต้องเฮ็ดตามนั้น
กฐินสามัคคีของเขาเฮ็ดขึ้นมานี่คือมีความสามัคคีกันดีหลี
แต่ว่าในชุมชนเป็นของเป็นหยัง หน่วยทางอสมเพิ่นก็ได้คัดกรอง
พี่น้องก็ร่วมด้วยช่วยกัน นอกจากนั้น อ่ะแนะนำแนะนำ
ผู้ที่มาร่วมงานของเขาเพิ่นก็ได้คัดกรอง
นี่คือโรงทาน โรง โรงทานที่เพิ่นให้เขากินฟรีๆซื้อนี่
หากว่าบ่บ่ผ่าน
ร้านหยังเงี้ย
เพิ่นก็บ่ให้เข้ามาในงาน
ร้าน ร้านเนื้อร้านเนื้อ
หากว่าผ่านเกณฑ์ก็คือเข้ามาในงานได้
ให้กินฟรีๆเลยให้กินฟรีๆในมือนี่
ก็ขอขอบคุณขอบคุณทาง
อ่ะขอบคุณหลายเนื้อขอบคุณหลาย
อสมเพิ่น
โอเค มีอีกร้านหนึ่ง
ด้วยที่ว่าเพิ่นได้มา
ตลอดงานตลอดงาน
ตั้งโต๊ะ
ตลอดงาน
กอง
ตลอดงานนี่คืองานงานงานข้าวจี
พี่น้องมาร่วมงานในชุมชนของเฮา
งานข้าวจีนะครับงานงานข้าวจีให้กินให้กินตลอดงาน
ขอขอบคุณขอบคุณพี่น้องอสมในชุมชนของเฮา
แล้วก็ขอบขอบคุณหลายขอให้เจริญเจริญโอเคนะขอบขอบคุณหลายขอให้เจริญเจริญ
ในช่วงนี้ กับผมเองกับผมยังหลาย
แซ่บแซ่บ แซ่บแล้วนี่เออรอรอรอ
ไปหาทางคุณพ่อสวัสดิ์พนคาม
อ่าเอาโทษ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 
เพิ่นที่มีเรื่องมาโปรดจาโซคุย
อ่ามาอีกร้านหนึ่งอีกร้านหนึ่ง อ่าร้านนี้คือกันครับนี่
ชุมชนจังใดกันผมกับบ่รู้คือกันว่าช่วงนี้ผมกับบ่มีหลายก็คือเสียงไปหาคุณพ่อสวัสดิ์
เออ คือกันครับคือกัน มามาจากมานับกันนะครับ
พนขาม เพิ่นสิมาเว้าจาโซคุยกับพี่กับน้องขอกราบเชิญครับ
นี่คือบุญกุศลของของพี่น้องเขาที่ที่อยู่ร่วมกันเนาะ ครับโอเคนะ
ก็กราบขอบพระคุณนะครับคุณพ่อผมมา
อ่ะมีหยังที่สนับสนุนกันก็ก็บอกกันนะ
หงสีเมืองนะครับท่านไวยาวัจกรวัด
ให้สนับสนุนหยังก็บอกกันนะ ให้ใช้สนับสนุนบ่
สัทธาธรรม บรรดา
เออเออ
นะครับ ครับกับผมมีอย่างหลายนะครับผมขออนุญาต
เดี๋ยวแต่พี่หน้าเนาะ โอเคครับคลิปนี้ก็ขอขอ
นะครับทำความเข้าใจ นะครับ
ก็คือนี่คือสามัคคีเดี๋ยวก็มีคลิปต่อไป
กับคำว่า แห่
นำเสนออีกกับพี่น้องอีกเท่านึงนะครับแล้วครับ
ของท่านคมมาบางหันนะครับคำว่าแห่ในที่นี้หมายถึงนะครับเขาจะเฮ็ดไปตาม
สวัสดีครับ